รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบวินเทจนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ National Panasonic นะครับ โมเดล อาร์ คิว สี่ สาม สี่ Made in Japan นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาเครื่องที่นี้ได้นะครับ มีช่องเก็บสายไฟตรงนี้นะฮะ มีฝาปิดเรียบร้อยนะฮะ สายไฟ สายไฟในตัวนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ถ่านนะฮะ ถ่านทั้งหมด หกก้อนนะ เบอร์สี่นี่ไม่ได้หลอกให้นะครับ ทางถ่านยังสะอาดอยู่นะครับ Made in Japan นะครับ ใช้งานเต็มระบบ ด้านข้างก็จะมีช่อง Exit Speak Phone ก็คือหูฟังนะครับ Monitor High Low นะสำหรับระบบอัดจากวิทยุ มีช่อง ดี ซี ด้วยนะครับ เก้า โวลต์ลบในนะครับ Aux In ก็คือต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาอัดที่เครื่องนี้ได้ ตัวนี้จะออกแบบมาเหมือนเทปนอนก็คือต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้าเข้า Aux In นะครับ เปิด YouTube อย่างเงี้ยนะฮะ แต่เวลากดอัดต้องใส่หูฟังนะครับ เสียงมันไม่ได้ออกลำโพงโดยตรงนะครับ มีช่องรีโมทนะครับ แล้วก็มีโหมดนะฮะ โหมด โหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับ โหมดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มี sleep ก็คืออ่าโหมดปิดจริงๆอยู่ที่ off นะ sleep นี่เหมาะสำหรับกดเทปกับวิทยุนะฮะ มีวิทยุอยู่ตรงกลางนะเรดิโออยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับเป็นวิทยุนะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์บ้านเรา ด้านข้างก็จะมีปุ่มจูน ปุ่ม volume นะฮะ แล้วก็ปุ่มโทนก็คือปรับเสียงแหลมนะครับ ตรงนี้จะเป็น volume อยู่ตรงกลางนะครับ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองโอโตมา ตัวนี้เป็นวินเทจ เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะฮะ แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดตรงนี้ซึ่งไม่มีผลนะฮะ ช่องตรงนี้มันลึกนะครับ สามารถใส่ม้วนได้ไม่มีหลุดนะครับ ใส่ยังไงก็ไม่มีหลุด นอกจากกด eject ออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจากวิทยุลงเทป อ่า เดี๋ยว test ระบบวิทยุก่อนเลยนะครับ กดขึ้นอันที่สองนะครับ
สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วิทยุได้เอฟเอ็มได้ประมาณ
ณ โรงแรมเซ็นทาร่าไลฟ์ศูนย์
เก้าสิบจุดห้า สุดๆ สุดๆ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ สวพมาฮะสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วน เอ เอ็มได้หมดนะถึง
เพื่อเรียนรู้แบ่งปัน
หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับสำหรับเอเอ็มนะครับ
และร่วมกันขับเคลื่อน
เป็นลูกกลิ้งนะครับ บ้านเราก็จะรับได้แล้วแต่พื้นที่นะครับ ส่วนกรุงเทพก็ประมาณ
ตอบเรื่อง
แปดสิบเจ็ดจุดห้า จนถึง เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์นะสำหรับ เอฟ เอ็ม ส่วน เอ เอ็ม ก็รับได้ปกติทั้งหมดนะครับ
บันพระปกเกล้า
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ เอ็ม จะรับได้หมดเลย โทน volume ทุกอย่างเข็ม
มียี่สิบกรัมสี่
วี ยู แบตปิดติดปกติหมดนะครับ อันนี้ เอ เอ็ม ถ้า เอฟ เอ็ม ก็นะฮะ
รับอยู่นะครับ หรือว่า ทางเฟซบุ๊กของร้านครับเอสเซเว่นบาร์แอนด์คิทเช่นครับ
ตำหนิอีกอย่างหนึ่งนะครับตำหนิอีกอย่างหนึ่งก็คือเสาวิทยุมันมีแค่นี้นะครับ มันมีแค่นี้ รุ่นนี้หายากนะครับ มันเป็นตรงรุ่นไม่มีนะครับ
อี ซีเอสอีเอ
เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะ
ครับ
อัดจากวิทยุลงเทปก็กด play บวก record
เอาละครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวข่าวสารของกีฬากันนะครับ
กด play บวก record นะครับ ถ้าเรากด volume high
ก่อนจะไปพูดคุยเรื่องราวของกีฬาวันนี้แหมต้องบอกว่าต้องขอบคุณ
เวลาอัดเสียงมันจะดังเราต้องเอาไว้อยู่ตรงกลางนี้นะครับสำหรับมอนิเตอร์นะครับ
น้องที่น่ารักครับ
เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินปกตินะ
จาก โรงเรียนอัสสัมชัญนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพ
เลขเคาน์เตอร์เล็กนิดนึงนะครับ
จัดการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับมาสเตอร์เปิ้ลครับโสพลสกุลเรือง
เนี่ยไหลปกตินะฮะ อ่าตัวนี้เข็มตัวนี้ก็สวิงปกตินะครับ นะฮะ
วันนี้เดินทางมามอบจดหมาย
เข็ม record แล้วก็แบบแบบเช็คอ่าวี
เพื่อเชิญไปเป็นที่ปรึกษา
ยูแบตเตอรี่นะครับ สวิงปกติหมดนะครับ
คณะอนุกรรมการจัดการแข่งขันครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ
ทุกอย่างเต็มระบบนะครับ เวลาเล่นเทปก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ
ครับ
เลื่อนลงมาล่างสุดแล้วกอขวา กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะ เปลี่ยนสายพานใหม่
สกุลเรือง
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับอันนี้เปิดเทปนะครับ
วันนี้เดินทางมามอบจดหมาย เพื่อเชิญไปเป็น
เสียงดีนะครับสายพานใหม่เรียบร้อย
ที่ปรึกษา คณะอนุกรรมการ
นะครับ เดี๋ยวกอให้ดูนะ อันนี้กอซ้ายนะฮะ กอซ้ายนี่ขออนุญาตเช็คม้วนนิดหนึ่งนะครับ ได้ปกตินะครับ ม้วนฝืดมากๆก็ระวังนะ ไม่ค่อยไปนะครับ เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดิน กอขวานะครับ สเกลเลขเคาน์เตอร์จะเล็กนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ นะฮะกอขวากอซ้ายได้ปกตินะครับ กอซ้ายนะครับ เคาน์เตอร์ทุกอย่างเดิน reset ได้หมดนะครับ อ่าต่อไปทดสอบ ฟังระบบเทปนะครับ อี เจ็ด ม้วนจะเด้งออกมาอย่างแรงนะเอามือดันนิดหนึ่งนะครับ ม้วนไม่มีหลุดนะร่องข้างล่างนี้ลึกมากนะครับ
我后悔爱上了你，为你哭。
เสียงมาตรฐานนะฮะตอนนี้นิ่งๆเลยนะฮะสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ โทนปรับได้หมดนะครับ
明知道我
เสียงดีมากนะครับ เสียงดีมากๆ
偏偏又爱上
นี้วอลลุ่มขึ้นนิดเดียวนะครับ
你，怪只怪我
โทนก็ปรับได้ปกติเลยนะครับ
回忆起当年的情景，只有我和你。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ